ก็สวัสดีนะครับผม Puppuppuan นะครับอยู่กับเกม Slamdunk นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ Rukawa Ultra นะครับRukawa Ultra ปลุก
一つ教えといてやるぜ。
9นะครับ ก
バスケットは算数。
็คุณสมบัติของมันนะครับเวล1-4เนี่ยก็จะเป็นการ เวลาเราคัดลอก skill อะไรแล้วเราทำแต้มได้นะครับ ก็จะได้ เพิ่มอัตราการเข้าเป้าอะไรพวกนี้นะครับ สูงสุดเนี่ย5%ก็คือได้10ครั้งนะครับ แต่ว่าคือมันเงื่อนไขคือห้ามเป็น skill ซ้ำนะครับ ไอที่เราก๊อป ulti ไปห้ามเป็น skill ซ้ำถ้าเราก๊อปไปแล้วอันนั้นทำแต้มไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยน skill ใหม่นะครับ ก็เป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ส่วนเวล5ถึง8นะครับ ก็เวลาเราก๊อป ulti อะไรเนี่ย จะช่วยเพิ่มอัตราการเลี้ยงบุกของประเภท skill ที่เราก๊อปอันนั้น สมมุติเราก๊อปเลใช่ไหมครับ ก็จะช่วยให้ลูคาว่าเนี่ยเลเข้าเป้าเพิ่มขึ้นนะครับสูงสุด 4%ถ้าเราก๊อป shoot นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มอัตราการเข้าเป้าของ shoot นะครับ 4%ประมาณนี้นะครับ <coughs> ส่วนเวล9เนี่ยจะช่วย เพิ่มระยะบล็อกของ skill ที่เราก๊อปนะครับ อันไหนที่เราเคยก๊อปไปเนี่ยก็จะเพิ่มอัตราการบล็อก 0.3 นะครับ แล้วก็ถ้าเรา บล็อกท่าที่เราเคยก๊อปไปเนี่ยจะช่วยลด cooldown ลบ2วินะครับ2วิ แต่ว่า ถ้าอันไหนที่เราก๊อปอยู่แล้วเราตบได้เนี่ยจะลด cooldown พิเศษบวกอีก-4นะครับ ก็คือถ้าสมมุติอันไหนเราเคยก๊อปไปแล้ว แต่ว่าไอที่เราก๊อปอยู่ปัจจุบันเนี่ย เป็นท่า shoot แต่เราไปตบท่า dunk อะไรเงี้ยก็จะช่วยลดแค่2นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปตบท่าที่เราก๊อปอยู่ เราจะช่วยแบบเป็นลบ6วินะครับประมาณนั้น
一つ教えといてやる。
โอเค เรื่องของ skill นะครับ การอัพ skill ก็เปิดมาเนี่ยก็อัพแถวแรกก่อนเลย2 skill นะครับ dash 2ทีแล้วก็ dash แล้วเข้าไปเลได้นะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็น dunk นะครับ dunk เปลี่ยนจังหวะ dunk 1 dunk 2นะครับ มาที่ shoot นะครับ อัพ shoot 2อันนะครับ แล้วก็ ulti นะครับ ulti เนี่ยอัพหมดเลยนะครับ พอ ulti มาแล้วก็กลับมาอัพ dash ต่อนะครับ อัพ dash ให้หมด แล้วก็ค่อยกลับมาพวกท่าส่งอะไรพวกนี้นะครับ โอเคเรื่องของ
一つ。
rune นะครับ หรือว่าศักยภาพนะครับ ลูกว่าเนี่ยผมจะใช้เป็น rune นี้นะครับ เป็น rune 3หักขานะครับ ก็จะเป็นชุดกลาง คุมเกมบล็อกนะครับ แล้วก็เป็น rune 3หักนะครับ เปลี่ยนทางรับบอล rune ใหม่ของฟูจิมะนะครับ แล้วก็ปณิธานที่ชนะ ส่วนแผนนะครับ แผนเนี่ยผมใช้เป็นแผนนี้เลยนะครับลูกว่าผมใช้แผนนี้เลย นะครับก็จะช่วยเพิ่มอัตราการหักหลอกล่อนะครับ 2% ถ้า ในเกมนั้นเนี่ยมีแต้มการแข่งขัน 15 รวมกัน 15 แต้มนะครับก็จะเพิ่มอัตราการเข้าเป้าแล้วก็การรบกวน 3.5% นะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปรับชม gameplay กันเลยครับ สปอนเซอร์ของเราในวันนี้นะครับเจน้ำการค้าร้านเติมเกมมือถือนะครับที่เปิดมาแล้วมากกว่า 8 ปีเติมถูกเติมไวเจน้ำการค้าปลอดภัยแน่นอนลิงก์อยู่ด้านล่างครับ โหลืมเปลี่ยนสนามด้วย เกือบไม่ ตบอย่างไกล เทสของ ดวงดีไง ทำอะไรทำอะไร
ナイスパス。パスくれ。
まぐれがあるか。
หมุน
勝つ。絶対勝つんだ。ありえない。
ナイスパス。
本気を出すぜ。
ナイスパス。
ทำแต้มดิเพื่อน ส่งให้โล่งๆอ่ะ โอ้โหโอเคเลย 3เอ้ยเดี๋ยว
ナイスパス。
まぐれがあるか。
โดนนะโดนนะ
絶対勝つんだ。
เปิดประเดิม
リバウンド桜木。
まぐれがあるか。
อุ้ย
本気を出すぜ。リバウンド桜木。
絶対勝つんだ。
絶対勝つ。
まぐれがあるか。
ลงไหม ไอ้สแต็กไม่แม่นเลยว่ะ
湘南が優勝するんだ。
ปกติจะแม่นนะ ตอนนี้ไม่แม่นเฉย
なめんなよ。
本気を出すぜ。
まぐれがあるか。絶対勝つんだ。
ได้ท่าละ สบายละ <coughs>
ありえない。
ล้ม
見てやがれ。天才桜木、本領発揮だ。
ยิงเลยครับ
なめんなよ。
โดดหรอ เผลอโดด อะไรวะนะ
容赦するなよ。
<laughs>
まぐれがあるか。
天才爆発。
ナイスアシスト。何？
なめんなよ。
โอดแม่น แม่นบัวตอนแรกอะไม่แม่น <laughs>
しまった。よしよし、いいぞ。
โดน
本気を出すぜ。
ล้ม
勝つ。絶対勝つんだ。
เอาละไข่จะแตกที่ไข่
屈辱。
เรียบร้อย <laughs>
ありえない。
勝つ。絶対勝つんだ。
โอ้ย
まぐれがあるか。勝つ。絶対勝つんだ。
見てやがれ。
อุ้ย
天才爆発。
อุ้ย
なめんなよ。
อย่างแม่น
どうだ、見たか。
ลุมอะไรผมกระถานท่านนะครับพี่
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
กลับตัวก็ไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ เรียบร้อยโดดลั่นนี้ไอตัวนี้ไปตลอดด้วย
優勝する。
อย่าเผลออย่าเหม่ออย่าลั่น
絶対勝つ。パスパス。
โอ้โหเรียบร้อย
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
อย่าเต็ง อย่างับเต็งโยนโยนโยน เอา <laughs>
天才桜木、本領発揮だ。
วันนี้เบน100 ms
決めてやる
ยิงเลย
俺の勝ちだ。
ของเท
อุ้ย
พี่ว่าส่งไว้ไหน
หนึ่ง
ナイスパス。
勝つ。
ดูดิโคตรแม่น
絶対勝つんだ。
โคตรแม่น
อยากแม่นบ้าง
ไม่ตัด เกี่ยวไม่ลง
อ้า
ナイスパス。
มีกู้หนึ่งบอล
เดี๋ยวก็ชิน
ไม่ลงเลย
どんどんボール回していくぞ。もう手加減はいらんぞ。俺を信じろ。
แอร์บอลไม่บอล9แอร์บอล
ได้ยังไงโอ้
まぐれがあるかなめんなよ。
They're all following you.
อืม
ชักหน่อยเถอะชักหน่อยเถอะโอ้ชักหน่อยเถอะ
ว่าทองไม่เก่ง
全国ナンバーワンだ。
もう手加減はいらんぞ。
もっともっと褒めてくれ。
เล่นได้ไม่มีตกเมตา
โอ้ย สกีไปแล้วออกไม่ได้
もっともっと褒めてくれ。
โอ้ความคาดหวังกับมันยังอีกไปแล้วอ่ะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
ใช้ไฟเท่าไหร่มั้ง80
さあ一本だ。
ありえない。まぐれがあるか。
มันไม่ตัดบอลเลยเหรอมันสติลได้อย่างเดียวอย่างเนี้ย
ตัวมันกากแล้ว อ้าว
ナイスプレーだ。
นี่ไง
俺を信じろ。
มันได้ยินมันได้ยิน
全国ナンバーワンだ。ナイスパス。
しつこい。なめんなよ。
ส่งปาดไปปาดมา
โอ้ต้องไม่เกรงใจกูเลย
絶対勝つんだ。
もう手加減はいらんぞ。
もっともっと褒めてくれ。
ล้มเฉย ยิงซะไม่เกรงใจเพื่อนเลย
ตัด
勝負してやるよ。
行くぞ。
もっともっと褒めてくれ。
แค่นั้นแหละ
もう手加減はいらんぞ。
เฮ้ยเดี๋ยวท่าน
เขายังคุยกันไม่เสร็จเลย
เฮ้ยอันนี้ใครต้องตบ
ทำอะไร
ไง ได้ท่า
まぐれがあるか。
ดูท่าโกง แต่จะหมดเวลาแล้ว
全国ナンバーワンだ。
โอ้มีตัวตนไหมเนี่ยไอ้หย่อย
俺の実力を見せてやる。
もっと褒めてくれ。
さあオフェンスだ。
คือถ้ามันตัดไม่ตัดเลยอ่ะ
もう手加減はいらんぞ。さあオフェンスだ。
ไม่จะติว
もう手加減はいらんぞ。
一つ教えといてやるぜ。バスケットは算数
โอ้ยนี่ก็ล้มจังเลย
もっと
ชื่นใจ
もっと褒めてくれ。何やってんだ。
一つ教えといて。
ไอ้มีเงียตัวนี้มันไหวหรือเปล่า
バスケットは算数じゃね
え。さあ一本だ。
อืม
だから決めてやる。まぐれがあるか。
俺だって目立っとかなきゃね。
โคตรไวอะ
俺だって目立っとかなきゃね。全国ナンバーワンだ。
もう手加減はいらんぞ。
俺だって目立っとかなきゃね。
หลุดตัดศูนย์
もう手加減は。
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Rukawa Ultra นะครับปลุก9นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ
一つ教えといてやるぞ。
สำหรับผมเนี่ยตัวมันก็ค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็มีประโยชน์นะครับ
バスケットは算数じゃねえ。
ก็ยังเก่งอยู่ยังเป็นตัว top tier ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าหรือคลิปวิดีโอต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ